สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับมุกสุปิสราค่ะคุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกจะมาพูดถึงเรื่องของการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้านะคะซึ่งล่าสุดเองเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าที่ผิดกฎหมายนะคะหลังชุดสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี บูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองจังหวัดนนทบุรีเปิดปฏิบัติการ Operation Smoke Out ปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายในพื้นที่จำนวนสิบจุดซึ่งผลการตรวจนะคะต้องบอกว่าเป็นการจับกุมครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะโดยสามารถตรวจยึดของกลางนะคะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยรวมกันกว่า สองแสนหกหมื่น รายการมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะโดยการแถลงข่าวครั้งนี้นะคะก็มีนางสาวจิราพรศรีทุภัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายพรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมด้วยค่ะซึ่งทางนายจิรายุห่วงทรัพย์นะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มีการเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีกล่าวชื่นชมแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งพร้อมทั้งเน้นย้ำให้ดำเนินคดีนะคะผู้ที่นำเข้าผู้ขายแล้วก็หน่วยงานราชการที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดโดยให้เร่งขยายผลถึงเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อรื้อถอนขบวนการลักลอบค้าบุหรี่ไฟฟ้าให้หมดไปนอกจากนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่นักเรียนเพื่อให้ทราบถึงผลเสียจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้ารวมทั้งกำชับให้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาตระหนักว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายหากตรวจพบนะคะว่าบุคลากรทางการศึกษาคนไหนเนี่ยนำบุหรี่ไฟฟ้ามาใช้ก็จะถูกดำเนินการทางกฎหมายแล้วก็ทางวินัยเพราะว่าบุคคลเหล่านี้นะคะก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆและเยาวชนค่ะซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงมาตรการลงโทษทางวินัยในการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาค่ะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เป็นการเพิ่มภาระครูนะคะเพราะว่าการดูแลนักเรียนเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของคุณครูอยู่แล้วย้ำว่าครูไม่ใช่ผู้ต้องรับจบทุกเรื่องเพียงแค่เข้มงวดนะคะไม่ให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมาคุกคีกับลูกศิษย์ในโรงเรียนแล้วก็เตือนว่าไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ต้องทำความเข้าใจว่าต้องอาศัยความร่วมมือกันทั้งไม่ว่าจะเป็นจากผู้ปกครองเองชุมชนแล้วก็สังคมด้วยแต่การกำหนดมาตรการในสถานศึกษานะคะจำเป็นต้องทำเพื่อให้เด็กและเยาวชนเติบโตแล้วก็เรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยส่วนเรื่องของการปราบปรามค่ะยังคงเป็นหน้าที่ของหน่วยงานนะคะที่เขามีอำนาจในการตรวจค้นแล้วก็จับกุมนอกจากนี้เองบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยผิดกฎหมายแล้วก็ยังมีโทษที่ร้ายแรงต่อสุขภาพของเด็กๆในระยะยาวนะคะก็ฝากไว้ด้วยไม่ว่าใครจะสูบก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในสถานที่ศึกษาเองหรือว่านอกสถานที่ศึกษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องผิดค่ะ ซึ่งก็ฝากไปถึงผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สนับสนุนการใช้บุหรี่ไฟฟ้านะคะหรือว่าปล่อยปละละเลยเนี่ยจะต้องถูกดำเนินการทางวินัยตามพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงควรทำความเข้าใจบทบาทหน้าที่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียนให้สมกับที่ผู้ปกครองและสังคมไว้วางใจค่ะก็ขอย้ำเตือนนะคะให้เด็กๆทุกคนเนี่ยได้ตระหนักถึงโทษแล้วก็อันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าเองรวมถึงสถานศึกษาเองค่ะต้องปลอดบุหรี่ไฟฟ้านะคะถ้าหากพี่น้องประชาชนท่านไหนพบเห็นบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้ามีการจำหน่ายจ่ายแจกหรือว่ามีการปล่อยให้มีการใช้ในสถานศึกษาโดยเพิกเฉยก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกระทรวงศึกษาธิการโทรสายด่วนสี่ตัวนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเก้าค่ะย้ำอีกรอบนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเก้าค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา หกนาฬิกาทางสวทนครพนม FM เก้าสิบจุดสองห้า MHz วันนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ